สวัสดีครับ มาปะกันอีกแล้วครับกับครัว N&T นะครับ วันนี้พามาทำ กะเพราเครื่องในไก่ครับ แบบแบบ พริกที่บดไว้นะครับ จะผัดนะครับ ตามด้วยครับเครื่องในที่เราซอยไว้ครับ นี่มาแบบไวๆเลยนะครับ เวลาน้อยครับ ช่วงนี้ ทำหลายอย่างครับ ผัดเข้าไปครับข้างใน เป็นเมนูที่ง่ายๆครับ เมนูนี้อีกเมนูหนึ่งที่ ทำให้ดูครับ ผัดกะเพราเครื่องในนี่ง่ายที่สุดครับ ไปแบบไวๆจักหน่อยครับวันนี้ ลองทำกันดูนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ หา วัตถุดิบได้ง่ายครับ มีทุกห้างมีทุกตลาด ก็ใส่เพิ่มพริกเพิ่มไปนิดหน่อยครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับเมนูนี้ สีสันออกมาแล้วครับ เมนูง่ายกินอร่อยครับเมนูนี้ เครื่องในผัดกะเพราครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสครับ น้ำมันหอยครับ ใส่ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายครับอันนี้ ใส่ไปเลยครับ เยอะๆครับน้ำมันหอย ก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวตัดลงไป น้ำตาลครับ ต่อไปใส่น้ำตาลครับ โรยไปนิดหน่อยครับ ตัดความเค็ม ตามด้วยผงชูรสครับ ตามลงไปครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องเยอะ น้ำมันหอยเยอะแล้วครับ ตบท้ายด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาซัดลงไป นะครับ แล้วก็ผัดนะครับ นี่ พอได้แล้วนะครับนี่ พอได้แล้ว ครับ น่าแกงน่ากินเลยครับ นี่หม้อได้แล้วนะครับ ปรุงรสแล้วก็ชิมครับ ที่นี่ ชิมได้รสชาติก็โอเคแล้วครับ อืม ค่อยเดือดจักหน่อยครับ โอเคแล้วก็ ซัดใบกะเพราตามลงไปเลยครับ โรยไปตามได้เลย ครับ แล้วก็ผัดผัดผัดครับ คุลีคุลีไปครับ นี่ น่ากินแล้วครับเมนูนี้ เป็นเมนูที่แสนจะง่ายนะครับ ได้ไวนะครับเมนู หิวๆต้องคิดถึงพวกเมนูพวกกะเพราครับ อะไรคิดอะไรไม่ออกต้องผัดกะเพราไว้ก่อนครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดครับ กะเพรา ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ตับที่เด้งๆหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ อร่อยเลยครับเมนูนี้ เมนูชอบเลยครับ มันทำง่ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ให้ถึงนั่นแหละครับ ยอดดูเยอะครับ นี่ครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ที่ N&T นะครับ Thai food นะครับ YouTube Channel ขอบคุณครับ